สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่าน น้องใหม่เรามาแล้วครับ Y12 ซุปเปอร์นอกครับ เป็นรถสเปคนอกนะครับวันนี้ เรา10 ล้อมาทอยครับ เรามาเดี๋ยวต้องทำการเช็คก่อน เก่าใครไม่เราครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจคันนี้เดิมๆเลยนะครับ เราอะไรเราก็มีพร้อมครับโรลเลอร์แตกครับอันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับผมเซ็ตให้ใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมด ของผมมีครับ ไฮดรอลิกผม เปลี่ยนถ่ายมาแล้วครับไฮดรอลิก เปลี่ยนถ่ายออกมาแล้ว นี่ครับอะไรของผม วันนี้อะไรผมซื้อ spare ไว้เลยนะครับ มีปัญหาคือจับเปลี่ยนจับเปลี่ยนอย่างเดียวครับนิสัยผมคือไม่อันนี้ครับผมเปลี่ยนอย่างเดียวเลย ไม่ดีเปลี่ยนครับไม่ดีเปลี่ยนบูทนี่สลัก อะไรไม่ดีมาอยู่กับผมต้องดีให้หมดครับ ไปได้บุงกี้จูใจบ่ จูใจแห้งเนาะ กาว่าสามโปเลย
เฮ้ยคักขนาดนี้
<laughs> เดี๋ยวเอา10 ล้อทอยอะไรเข้าไปก่อนครับ เอาใส่มาร์กซีก็บอกบุงกี้ <laughs> ปลาบอบอ โหสักทวนเนี่ย <laughs> เนี่ยระบบรถนอกเขาขอทาบ่ ระบบรถนอกเขาขอทาบ่ จะใส่ต่อนี่เดี๋ยวเอารถไปลงไว้ให้ในเด้อเอารถไปลงอูให้เนี่ย เดี๋ยวเอารถมาไฟออกมา เดี๋ยวมาไฟมา เอาไปเช็คก่อน อยู่ในบ้านเดี๋ยวเอา10 ล้อห้อยมา
บ่หันมันคือมันตื่นอยู่ แต่ของเขาอยู่นี้ ลงบัวไหล
นี่ครับ เดี๋ยวคน วะคนเนี่ย สิเป็นมือกล้องให้นะ เฮ้ยบงกี้แบบนี้สาใจบ่
โอ้ยมาแค่
มักแห้ง ครับมักแห้งมาเลย เอาใหม่ทีมงานเราครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เอ้ย เฟรมเนี่ยหนาปึ๊กเลยนะครับ เป็นรถนอกแท้ครับคันนี้สเปคนอกแท้ๆเลย สีสันก็เดิมๆหมดเลยครับผมไม่ได้ทำเลยนะ ดูปั๊มครับ แห้งกิ๊กเลย ไฮดรอลิกผมเพิ่งเปลี่ยนมานะ แต่หลอดมัน เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดใหม่ หลอดมันแดง ปั๊มแท้คันนี้สวยนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดอะไรเลย นี่ครับรถนอก นอกแต่ ล้อดำอยู่บ้านครับ2 ลูกครับซื้อเตรียมไว้แล้ว มีปั๊มสับ control ให้ครับ นะครับ ชั่วโมง 11,000 นะครับคันนี้ นะเดี๋ยวผมยกของก่อน นะยกของเข้าโกดังครับ เดี๋ยวมาดูเจ้า Y12 Super กันต่อ ตัวนี้เป็นรถนอกครับ รถนอก มีระบบ safety valve ครบนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่ ระบบ safety valve ระบบชั่งน้ำหนัก เวลาสายแตกกันตกได้อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนู้นก็มีครับ อยู่ข้างบน ตรงกระบอก arm ก็มี ปุ้งกี้นี่ใหญ่โคตรเลยครับคนนี้ ใหญ่สุดยอดเลย ชุดแพคอนโดนก็แห้งคลิป สวย ผิวพรรณผมไม่ซีเรียสครับ ผมเน้นระบบครับ แล้วก็ผมชอบเดินเป็นสเปคนอกด้วยคันนี้ จ่ายโดยน้องแดงเทเลอร์ครับ by Mid Lane 4 นี่มีระบบ GPS ของเขา
ตัวไหน200ตัวไหน
ฮะ200 200
ลงไหน
ลงในเมือง
วันไหน
เดี๋ยวพาไป ใจเย็นมื้อนี้กลับมื้อแลงกันได้ตัวเด้อ ฝากไปใส่ มีงานต่ออยู่บ่ ฮะ ดูเครื่องครับ ผมก็รีวิวให้ดูแบบนี้ครับ ตามสไตล์ของผมไม่มีหมกเม็ดนะ อะไรดีก็บอกดี อะไรไม่ดีก็บอกไม่ดี แต่คันนี้ต้องเก็บ roller ครับ เครื่องนี้ ดีมากนะ เครื่องนี้เจ๋วเลย ยังเดิมๆอยู่เลย ก็มีตัวนี้ครับ ลูกยางเซลล์พอจันตัวนี้ เป็นทุกคันครับ ของที่เป็นเครื่องฮีโน่นะ เครื่องตระกูล JO ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0611234230 นะครับ เมื่อกี้บักใหญ่เลย บักเอฟเลย ตักใส่6ล้อนี่จุใจมาก ใบแท็กคันนี้เป็น80แล้วนะครับนี่ ซีเรียนน่าจะ50,000กว่านะครับ เป็นรถนอกครับ ซีเรียนจะสูงครับ 56,000ครับเมื่อคืนก็ไปรับน้องใหม่มาอีกคันครับ นี่ก็เข้าอีกคัน เมื่อคืนเป็นมาร์คซิก นี่นะ เดี๋ยวให้ดูโฉมเต็มๆของเขา บูมอาร์มสวยนะครับ คันนี้ไม่มีแตกร้าวเลยนะ ดูครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็มาดูได้ครับที่ศรีสะเกษนะเดี๋ยวผม ตอนนี้อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวผมขอเช็ครถก่อน ไล่เช็ค roller เช็คช่วงล่างก่อน น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนแล้วเหลือชุดน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวเปลี่ยนออกไปด้วย แต่ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ